สบายดีพี่น้องอิบซีทุกคนทุกท่านพี่น้องพบพาะกันคือเก่าพี่น้องสองวันดีแท็กนะมันนีก็ซีเมือ่อเมื่อกินทานพี่น้องหรือว่ามือเฮือนดีอยู่บ้านแาวแม่นะบ้านเกิดพี่น้องเอาเขาบ้านเราสิมีเขาซานเลวก็เทียนกับดอกไม้เนวลักกิ่งนะไปกินทาน แล้วเอาเงินใส่พี่นอ้องแล้วเ,เตศสัทธาสิใส่แม่เป็นอยู่เพื่อนมันอย่าทั้งแม่พี่นอ้องแต่งตัตงามแทะ <c oughs> ขอตังห์หยจ้า เอาไปกินทานพี่น้องเอาบุญน,น้ำกันแล้วแต่เขาากใส่เนาะปุรละหาละซปพ,พี่น้องไปโฮมกันมาหอดเลยพี่น้องมาหอดเทือนดีนะมองมองผดเสียชีวิตเราเป็นตำรวจเนาะจะเป็นพนักงานมาาาาาันซะเงินมาซอยแปดสิบบาทเนาะ แล้วเป็น่ยนอะไรในในลออย่างพันตีผูกผูเป็นพันตีอุซเสียชีวิตพันตีฮะพันโทเนื้อถามเผื่อน่ายนเพัื้า่อนเพิ่อนอว่าออกแล้วบ้วาแล,แล้วเนี่ยแล้วเรามาอยู่นครับั้นเมนว่าอลไรกัน เสียชีวิตแบบโอ้ยจากสีวานอนไรแบบกระทันนั้นบอดดลูกเต้าบอดัได้ตั้งโต๊ะซลูกนี้เนาะเพราะว่าเจ้าของเรานี่ยไปเหดเวียกอยู่เหดเวียกอยู่หน้าเห็ดลักััวเนาะบอสันซะมอนี้ไปเห็นนะ โอ้ยเนาะสางสางติดยังว่าโอ้ยเราบระเดีเจ็บได้โซ่ด้พี่น้องแล้วก็เป็นพานนักงานพันพันโทซะบ่มีแต่ตำรวจเนาะมาอดยัง นายพ้นหนึ่งนนายพ้อหนึ่งกัตาตาเหมือนนายแครกำลังมาพี่น้องพันยังเล่าน่ะผมก็ผื่มาเหาะน้าแก่มาบอเข้าไปผมฝนาถลายนะคกกี้กับมาเท่าแม่พี่น้อง เป็นเจ้าภาพแล้วโบดิ้ทีบได้โชว์นะโอ้ยกระทันหันเลยเขาโทรไปเฮาจุอะไรแล้วไปช่วยโบดแล้วโบดิ้ปิมยังว่ะเป็นปิมยั้งหร่ะเป็นนางกินอันยั้งน่ะเหินแม่ยีบนั่นมือก่อนนะมือล่ามาพอตายสางเป็ดเนาะ แค่เอ้ยน่องลายนะพี่น้องเมกี้กับมาบอกปลาเฮือนพอพวกเลยอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องซื้อมาเด้อเร์หัวเลยมากินทานน้ำจ้าหัวเทงเอา

เราจะลาเป็นพนักงานพี่เนาะจะมีแต่ตำรวจเราเป็นพันตีเราเป็นตำรวจเนาะ,ะแสดงความเสียใจนํำครอบครัวคนอีกตัวหนึ่งพี่น้าะเสียก็เสียผูอยู่ก็สู้ต่อพี่นนอะ ป็นยาทั้งฒ่าแม่พี่น้องเป็นน้องน้ำน้องนายตำรวจเสียชีวิตพี่น้องพันตีด้ยพี่น้องเสียชีวิตแบบกระทันหันไปเสียอยู่ทงหน้าเราไปคุดละหัวอยู่แล้วเปิดหัวเนาะและนอนนอนไลนอนนอนแลวก็รับไปเลย กำลังสีจัดพิธีเนาะพิธีทั้ง,น,งนั้นวางพวงอันยังก็ขาเจ้าพวงมาลาบ แขกลายลีพี่น้อง ชัดพี่ทียังโบหูนะเอกบบากระเข๋าใจวางพวงมาลาบหรือว่าเป็นเกียรติในแก่ผู้เสียเพราะเพิ่นมันก็เป็นได้เติมเข่าก่อนกำลังพ,นพนันตีพี่น้อง ถือว่าภาคส่วนพ่อแม่พัชรศพในที่พี่น้องมาห่วงนี้เท่าไหร่เอากลดน้ำหนักมาเผาก็ได้เนาะแต่ละภาคส่วนมันผอมเพียงแห่งหนากระยันมันแก่ยาวเวลาทุกศาสนาเนาะแสดงความเคารพ ประธานยิ่งทางซ้ายที่ดับถือในทำการความโศกเศราเสียดายและอลาลัยอาวรอย่างสุดซึ่งที่สุดคิดหอดคิดถึงจนหาสิ่งเปล่ยบเพือนบ็นได้คณะพักคณะกองวสการปศแพรส์สนาเคตคณะพักคณะกองวสการปศเมืองสองขอนการจะตั้งแต่ละภาคส่วนภายในเมืองเพื่อนมิตรสหายรตลอดหอดขอบคั้วญาติพี่น้องทุกโทนา ที่ได้มาเต่าห้องในสถานที่นี้เพื่ออำลาการจากไปโดยม,มััหวนกับของสายพันตีเกษรสาพิโธเพื่อระลึกถึงคนงานคุณงามควมดีที่สหายได้สางไว้ตลอดระยันี่ยพันตีายังได้เกินไวเหตุการณ์ปฏิวัติเพียงบาเพียงไหลกอโผเฮาลักในหมอกไม้ไขยางเต็นเปี่ยมและสมศักดิ์ศรี เอาในนามตัางนาการตั้งนายและพลตำรวจขออนุญาตการประวัติย่อการเคลื่ไหวกองสหายตันตีเกศรสาพิโทเกิดเมื่อวันที่สี่สิงหาท่านกลอยหาสุเกตบีล็กลอยไหสิบเก้าสนิสางขอพวกขุนนาพี่พี่มัน กำลังอ่านประวัติเนาะประวัตดยอพี่น้องที่เล่าหำเฮียนมากอยู่บ้านนาคนแก่ไปเฮียนอยู่นัก,กล่าต่อไปเฮียนอยู่สวรรค์นะครับเขาหน้าตำรวจ ตักองสบ,บ,บ้าเดือดเู่ตัวที่มีสหายทีสหายได้เข้ามาในแบบเพ็นนาทีอยู่ในกำลังกองการกองสงบสหายแมนพึงทีทางการต,ตั้งไว้เนืนเ้ยเซอรไกลและเอาใจใส่ก่อสารสหายจนมีความเติบใหญ่ในในานทีการงานตัวจริงเป็นเก่กาๆมาสหายพันธีเกสรสัตติโต ความภาคณาบนต้าและการกระทงกระทึงัดการึนคนงานที่ง,งานคนดีของสายไว้ต้องการว,วัฐตลอดไปประธานยิงคางตรายี่นคือที่ว่าเป็นลอ <Lord S 1> สีเบียลผ่าส่วนในหมอกทำ แด่เพื่อซื้อก็ในพิธีเนาะก็ไปก็ต่อ,าอ,ตอ,อการวางพวงมาลากำลังวางพวงมาลาที่เนาะแต่ขณะดคะแนน,นการเนาะ đợt, tiếp theo có thể là hiến sơn tăng ngả, canh năm hàn mương, hoặc quăng không la sơn. ລະຢາເນາະພີນ້ນາຕແບໍດໃຫລູກທາງຕຕົນຕັໂຕນາໍດເຈັບໄດດຜູ້າຫົວນານານາປຮດວກດ ต่อไปเขาอยากใหเซิร์นต่างหนาห้องบ้านโบเคยเห็นจะเกือพี่น้องครั้งแรกมาแล้คลิปเฮ้าตอนอยากให้เซิร์นที่พนักงานหรือว่าตำรวจเสียชีวิตเราจะถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องการวางพวงหลีวางพวงมาลา โอกเลยเด้อมูไปก็ดีเดินทุกเดือนอีสองก็ือ่าะสอนี่จะม่ปวดสุดท่ายครอบครัวของเพิ่นไปน้องอและเมียเพิรนละ